สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เราก็จะพามาเพิ่มยอด Follow ใน TikTok กันค่ะ มาทำยังไงมาดูกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเปิดแท็บขึ้นมาใหม่เลย แล้วก็พิมพ์คำว่า เค เอ็ม เอ็ม ที เอช ค่ะ จากนั้นคลิกเข้าไปที่เว็บไซต์เว็บแรกตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือจะคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้ค่ะ สำหรับใครค่ะที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้ไปได้เลยนะคะ และใครค่ะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะ ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้ เข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ง่ายมากๆเลยค่ะกรอกข้อมูลตามนี้เลย ชื่อผู้ใช้อีเมล รหัสผ่าน แล้วก็อย่าลืมติ๊กข้างล่างสองช่องนี้ด้วยนะคะ ข้อมูลสามารถใส่เป็นข้อมูลอะไรก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะ หรือสมัครผ่าน Gmail ค่ะ ก็สามารถคลิกข้างล่างตรงนี้ สมัครผ่าน Gmail ไปได้เลยนะคะ เนื่องจากเราค่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้ว เราก็จะกลับออกไปและคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ นี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะ ข้างบนตรงนี้ค่ะ เราก็จะมาเลือกแพลตฟอร์มกันก่อนนะคะ ก็จะเลือกเป็น TikTok ค่ะ แล้วก็มาเลือกหมวดหมู่ด้านล่างตรงนี้ค่ะ วันนี้ก็จะเลือกเป็นเพิ่มผู้ติดตามนะคะ ส่วนบริการตรงนี้ค่ะ สามารถเลือกเป็นบริการอะไรเลยก็ได้นะคะ ที่เราต้องการได้เลยค่ะ หรือจะเลือกตามเราก็ได้นะคะ ตรงลิงก์ตรงนี้ค่ะ เราก็จะไปที่หน้า TikTok ของเรา แล้วก็เปิดโปรไฟล์ของเราขึ้นมาเลยค่ะ คัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้ค่ะ นำมาใส่แถบข้างล่างตรงนี้เลย แล้วก็ใส่ปริมาณที่ต้องการจะเพิ่มนะคะ วันนี้ก็ใส่หนึ่งร้อยค่ะ ข้างล่างตรงนี้ก็จะเป็นเวลา แล้วก็ค่าบริการทั้งหมดนะคะ กดสั่งซื้อตรงนี้เลย ค่ะ เมื่อขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้นะ แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ สำหรับบริการอื่นเพิ่มเติมหรือจำนวนเงินไม่พอก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้ค่ะ เราก็จะมาเลือกเมนูเติมเงินค่ะ ช่องทางการเติมเงินค่ะ มีอยู่ทั้งหมด ห้า ช่องทางด้วยกันค่ะ ช่องทางแรกค่ะ เป็นการสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคาร เติมขั้นต่ำหนึ่งบาท สูงสุดไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อครั้ง เมื่อเติม หนึ่งพัน บาทขึ้นไป รับโบนัสเพิ่มอีก สองเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ เราก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้ค่ะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้เลย ค่ะ เราก็สามารถสแกนจ่ายตรงนี้ไปได้เลยนะคะ อันต่อมาค่ะ เป็นการโอนเงินแบบแนบสลิปทุกธนาคารค่ะ สามารถคัดลอกเลขบัญชีตรงนี้ค่ะ แล้วก็ดำเนินการในธนาคารของคุณได้เลยนะคะ รับโบนัสเพิ่มทันที ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เมื่อเติมตั้งแต่ หนึ่งพัน บาทขึ้นไปค่ะ แล้วก็นำสลิปของเรานะคะ มาใส่ข้างใต้ตรงนี้ค่ะ แล้วกดยืนยันตรงนี้เลยค่ะ อันต่อมาค่ะ เป็นแอป อั่งเปา Wallet ค่ะ สามารถดำเนินการในแอป อั่งเปา Wallet ของคุณได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็นำลิงก์ค่ะ จากแอป อั่งเปา Wallet มาใส่ข้างใต้ตรงนี้ค่ะ แล้วก็กดยืนยันตรงนี้ไปได้เลยนะคะ อันต่อมาค่ะ เป็น ชิลเพย์ ค่ะ เติมขั้นต่ำ ยี่สิบ บาทค่ะ สูงสุดไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อครั้ง เมื่อเติม หนึ่งพัน บาทขึ้นไป รับโบนัสเพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมค่ะ แล้วเราก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้ค่ะ แล้วก็มาเลือกวิธีการจ่ายของเรานะคะ อยากจ่ายผ่าน True Money Wallet หรือแอปธนาคารต่างๆ ก็มีตามนี้เลยค่ะ แล้วก็มีตู้บุญเติมด้วยนะคะ อันสุดท้ายค่ะ ก็จะเป็นคริปโตค่ะ เป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะ เราก็สามารถอ่านคำแนะนำด้านล่างตรงนี้ค่ะ แล้วก็ดำเนินการตามไปได้เลยนะคะ ส่วนตรงนี้ค่ะก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเรานั่นเองค่ะ ค่ะเมนูต่อไปค่ะไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นรหัสออเดอร์ของเรา แล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดที่เราทำการสั่งซื้อไปค่ะ ทางด้านขวามือตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นสถานะบอกนะคะ ออเดอร์ของเราที่เราทำการสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่นี้ก็กำลังประมวลผลอยู่นั่นเองค่ะ สำหรับใครค่ะที่เข้ามาใช้งานอาจจะมีปัญหาเล็กน้อยเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไง ก็สามารถติดต่อแอดมินได้ สอง ช่องทางนี้ค่ะ ช่องทางแรกค่ะก็จะเป็นตัวช่วยเหลือค่ะ ช่องทางที่สองก็จะเป็นแอดไลน์ค่ะ สามารถคลิกแอดไลน์ตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะพิมพ์คำว่า แอท เค เอ็ม เอ็ม ขีด ที เอช ก็ได้ค่ะ ตัวช่วยเหลือก็จะอยู่ทางด้านนี้ค่ะ สามารถใส่เรื่องราวใส่ข้อความลงไปแล้วกดส่งตัวตรงนี้ได้เลยนะคะ เมนูต่อไปค่ะเป็นการแนะนำเพื่อนค่ะ สามารถคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ดำเนินการส่งให้เพื่อนของเราได้เลยนะคะ หากเพื่อนของเราสนใจและได้คลิกเข้ามาใช้บริการค่ะ เราก็จะได้รับอัตราค่าคอมมิชชั่นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ เยอะมากๆเลยค่ะ และในตอนนี้ค่ะ ทางเว็บไซต์ก็สามารถดาวน์โหลดบนมือถือได้แล้วนะ สามารถคลิกดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยค่ะ หรือจะเข้า Google Play หรือ App Store ค่ะ แล้วก็พิมพ์คำว่า เค เอ็ม เอ็ม ขีด ที เอช ดอท คอม ก็ได้ค่ะ ค่ะ เราก็จะกลับไปดูที่ TikTok ของเรากันนะคะ ตอนนี้ยอด Follow อยู่ที่ สิบสี่ คนเนาะ เดี๋ยวขอรีหน้าจอก่อนนะคะ ค่ะ ยอด Follow ของเราก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทำการดำเนินการไวมากๆเลยค่ะ ขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบหก เลยก็ไม่ต้องตกใจไปนะคะ เป็นการแถมของทางเว็บไซต์นั่นเองค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ขีด ที เอช ค่ะ เป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยนะคะ ลองเข้ามาใช้ ลองเข้ามาศึกษาดูได้ค่ะ สำหรับวันนี้ใครสนใจเราจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนะคะ หากวันนี้พูดผิดประการใดไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ